Allah Allah Allah. Ni ni ni. Ha ni, lingo sebelah. โอ้โห นี่นี่นี่ครับ หูข้างเดียวนะครับอันนี้อันนี้เครื่องในไง นี่เครื่องในครับ เครื่องในนะครับ เครื่องในแล้วก็โอ้โห นี่เยอะมากเลยนะครับแต่นี่ซูโม่นี่ ฮอกกี้เดนี่เลย Bukan kata hok orang bui ke apa dak deh. Tak ada hok orang bui ni deh. Empat ribu kok cuba tengok ni. Ha, boleh daging sepuluh kilo setengah. Ha, tulis-tulis ni. Lingo-lingo ni tak kira dalam ni. Oh, jadi hok dak lagi ye belaka ni deh. Allah banyaknya. Sekali dengan tulis ni, ai dua puluh kilo lebih. Ni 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 perut ni, tulis ni, telinga besar gini mo tengok ni empat ribu segi ye. Allahu akbar ha. Besar sungguh lah ha ni tengok tulis ni. Oh, ha tulis polisi banyak ni. Tulis busuk ke apa ni? Oh, ni หัวอยู่นี่ครับ อืมนี่วัวหนุ่มนะเขาไม่ยาวนะครับ เราก็ไม่ยาว เขาก็ไม่ยาวครับ ตอนนี้ก็ช่วยกันนะครับ วะวะปอเมนูนี่ฮะวะปอเมนูวะนี่ สามเมนูนะ ซุปแกงแล้วก็อะไรอีก ทอด ทอดเหรอทำเสร็จแล้วก็แจกต้องปรุงให้สุกก่อนนะครับ แล้วก็ปรุงให้สุกเสร็จแล้วเราก็ไปแจกนะครับ ให้กับคนยากไร้นะครับ กับเพื่อนบ้านนะ นี่ช่วยกันครับ ส่วนหนึ่งเราก็มาแกงนะครับ แกงนี่เดี๋ยวเราจะกินกับขนมปังฮะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ขนมปังกินกับแกงเนี่ยเขากินกันแบบไหนครับ แน่นอนนะครับ ถ้าเป็นภาคอื่นไม่มีนะครับ นอกจาก ภาคใต้ตอนล่างนะครับ ภาคใต้ตอนบนนี่ก็ไม่แน่ใจนะครับ แถวชุมพรแถวสุราษฎร์ไม่รู้ว่า มีคนกินแบบนี้หรือเปล่านะครับ อ่านี่ก็ทอดนะครับ นี่ครับ วันนี้สามเมนูนะครับ นี่ทอดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็หลับอย่างเดียวครับ นี่หลับอย่างเดียวครับ นี่ หลับอย่างเดียวครับ หลับเลยไม่หลับ ไม่หลับนะ แต่แกล้งหลับนะ แบบนี้เขาไม่เรียกว่าคั้นครับ เขาเรียกว่าขยำขยำครับ นี่ <laughs> ขยำขยำครับ <laughs> นี่ครับ โอ้โห มีไว้แกงเนื้อนะครับ วันนี้ทำซุปนะครับ โอ้โห นี่ครับ อือหือซุปครับซุปครับ ซุปกระดูกนะครับ กระทะใหญ่เลยนะครับวันนี้ นี่ช่อมาลีช่อมาลีนะครับ อันนี้เราทำทั้งหมด ก็เพื่อแจกจ่ายให้กับคนยากไร้หรือว่าเพื่อนบ้านเนี่ยก็ได้หลายบ้านอยู่นะครับถ้าเราเอาไปแจกก็ได้หลายบ้านอยู่นะครับ นี่นะครับไม่ใช่ว่าทำกินนะครับ ทั้งหมดนี่รวมๆสิบกิโลน่าจะได้นะครับเดี๋ยวใส่ถุงก็ไปแจกเลยนะครับ นี่ครับสำหรับพี่น้องเราที่ไม่เคยเห็นนะว่าสุดได้อันนี้เราไปกันต่อมาเกโรตีจิจากุลา <laughs> โรตีจิ
Roti cicah gula.
โรตีจิจากุลานี่นี่นี่ ขนมปังนะครับขนมปัง กินกับแกงนะครับ เนี่ยเขากินกินแบบนี้ครับ เข้าใจว่าทางภาคเหนือภาคอีสานนะหรือว่าภาคใต้ตอนบนก็ไม่มีนะแบบนี้คิดว่าคงไม่มีนะครับ นี่ฮะดูฮะนี่มาอีกถ้วยนึงครับ ขนมปังนะครับขนมปังปอนก็ได้ปังแผ่นก็ได้ครับแล้วแต่ครับนี่กินกับแกงเนื้อนะกินแบบนี้ครับจิ้มครับ โอ้โห นี่ จิ้มน้ำแกงแล้วก็เอาเนื้อสักชิ้นหนึ่งนะครับนี่มากินครับกินกับขนมปังแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นวันนี้เป็นปังปอนนะครับไม่ใช่ปังแผ่นนะครับตอนนี้ประมาณสองชั่วโมงกว่าแล้วอีกสักพักหนึ่งก็ ใส่ถุงแล้วก็แจกได้เลยนะครับ วันนี้มีอุปสรรคนิดหน่อยนะครับวันนี้ฝนตกไม่งั้นนี่ ป่านนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ
ขนมปัง
อ่าขนมปังขนมปัง
โอเคโอเคกลับก่อนนะครับ
อย่า <laughs> บาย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 
บายบายบาย
คนมาเลพูดไทย
โอเค
<laughs>
อันนี้เดี๋ยวเรื่องอ่ะ
อ่านี่คนมาเลพูดไทยครับ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับ นิ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอปรุงอย่างเดียวนะครับปรุงเสร็จแล้วก็ใส่ถุงแจกจ่ายกันเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็มาใส่ถุงกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าได้กี่ถุงนะครับ นี่ครับโอ้โหน่ากินมากๆเลยนะครับตอนนี้ก็จัดการใส่ถุงเลยนะครับอีกกระทะใหญ่ที่เราเห็นเมื่อกี้เราแจกทั้งหมดใช่ไหม ใช่ไหม แจกทั้งหมดนะ เราเราไม่เก็บไว้เลยนะครับเราแจกทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดได้สี่สิบเอ็ดถุงนะครับสี่สิบเอ็ดถุงนะครับทั้งหมดนี่ครับ สี่สิบเอ็ดถุงก็คือสี่สิบเอ็ดบ้านใช่ไหม ถุงละบ้านเหรออ่าถุงละบ้านครับถุงละบ้านนะครับ เอาละครับถือว่าเสร็จภารกิจแล้วนะครับตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ เราไม่นำไปดูเลยครับว่าเราให้บ้านไหนบ้างนะครับเอาเป็นว่าวันโยกรุบานปีนี้นะครับเราก็ได้ทำอาหารนะครับทำซุปนะครับ แจกจ่ายให้กับ เพื่อนบ้านนะครับทั้งหมดสี่สิบเอ็ดถุงนะครับเท่ากับว่าสี่สิบเอ็ดบ้านนะครับนี่นะครับก็ขอขอบคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Saifuddin Channel ด้วยนะครับ